สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในวันอังคารที่ เจ็ด มกราคมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ราคาก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ ราคาแกว่งตัวระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด นะคะ แต่ indicator ต่างๆ เนี่ย เริ่มส่งสัญญาณว่าราคาอาจจะปรับขึ้นได้อีกไม่ไกล เป้าหมายในระยะสั้นก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ เราก็ให้ปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเปิดลองไว้ ค่าเงินบาทก็ยังอยู่ในระดับที่อ่อนค่านะคะ สามสิบสามจุดศูนย์เจ็ด บาทต่อดอลลาร์ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ สภาคองเกรสสหรัฐก็เริ่มต้นสมัยประชุมประจำปีไปเมื่อวานนี้นะคะ โดยทางสภาจะให้ความสำคัญในปีนี้กับประเด็นด้านเศรษฐกิจและการคลัง รวมถึงร่างกฎหมายในการจัดสรรเงินทุนให้กับรัฐบาลสหรัฐด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้นะคะ ในช่วงสองทุ่มครึ่งก็จะมีข้อมูลการค้าระหว่างประเทศนะคะ คาดว่าจะออกมาติดลบที่ สี่หมื่นจุดสอง ล้านเหรียญนะคะ แล้วก็ช่วงสี่ทุ่มดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคมโดย ไอ บี ดี แล้วก็ ที ไอ พี พี นะคะ ที่คาดว่าจะออกมาอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสาม นะคะ ดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้า ส่วน ภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่า ราคาเริ่มที่จะมีการชะลอตัวนะคะ การปรับขึ้นก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้นะคะ ก็มีการย่อตัวบริเวณนี้ indicator ต่างๆนะคะ ถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มตัด เส้น Signal Line ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ก็เริ่มที่จะติดลบ ก็คาดว่าราคาน่าจะมีการย่อตัวก่อนนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่สามารถผ่าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้เนี่ย ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อน แนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เป็นแนวต้านแรกนะคะ แล้วถัดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เป็นแนวต้านถัดไป สำหรับในช่วงนี้เราก็ให้ปิดทำกำไรนะคะ ถ้าหากว่าราคาถ้าเปิดลองไว้แล้วก็ราคาปรับตัวขึ้นใกล้แนวต้านนะคะ ก็ปิดทำกำไรไปก่อน แล้วก็รอดูการย่อตัวนะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ก็มีโอกาสที่จะปรับแกว่งตัวขึ้นต่อได้ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้ม แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ